สวัสดีค่ะ
จะมาตัดข้อกับเปลี่ยนถ่านนาฬิกาครับที่ร้านรับทำไหมครับ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองใส่ดูค่ะ
โหสวยมากเลย ค่าบริการทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่าบริการทั้งหมดวันนี้100 บาทค่ะ
ทำไมแค่100 บาทเองล่ะผมทั้งตัดสายทั้งเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับเนี่ย
ที่ร้านบริการตัดต่อข้อฟรีนะคะ เปลี่ยนถ่านตอนนี้มีโปรโมชั่นทุกยี่ห้อค่ะ ราคา100 บาท ค่าบริการวันนี้ทั้งหมด100 บาทถ้วนค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเจอกันนะครับที่ร้าน palmmo watch